มาแกงพี่เอิงมีอยู่คนเดียวแหละชอบแกงขอบคุณแฮชแท็กจากน้องกิตขอบคุณครับน้องเกล ขอบคุณนะขอบคุณน้องเกลมากเลยน้องโบลิ่งมาแชร์แต่หายแฮะวันนี้ น้องไกก็ไปตอนไหนเราก็ไม่รู้อุ้ย ด่านนี้อีกแล้ว Legion ไปครับไล่ล่าเลย คนน่าจะเกิดตรงฝั่งนี้ครับ มองอะไรเล่า โอ้ยจะแทงอยู่แล้ว ไม่ต้องโดดเล่าพอเล่า <laughs> มีหยุดก่อนค่อยกดตายยากด้วย แงนแงนขอบคุณ10 ดาวนะ น้องเอกขอบคุณครับอ่านปะ เจริญอ่านบ้างไม่อ่านบ้าง แงนแงนขอบคุณ10 ดาวน้องเอกขอบคุณครับ ฮะ เกินไปเกินไป โดดออกมาเหรอ ตัน ฮึบ สวย ป่วนทีเดียวเชียว ไล่เลยนะครับไล่ให้พับไม้เลยคนยังไม่หิวนะ ตอนนี้จะปั่นช้าแน่นอนครับแต่ว่าไม้ยังเยอะเราต้องไล่ให้ไม้หมดเริ่มหิวแล้วครับ เต็มที่ก็2 แผ่นพอนะไม่ต้องเล่นเยอะนะครับ เปลี่ยนเป้าหมายเลยครับ อะไรอ่ะสเก็ตบอร์ดหรอ ขึ้นไปทะยานแล้วมันจะเร็วขึ้นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทำไมต้องวิ่งกระโดดขึ้นไปทะยานฟ้าด้วยไม่เข้าใจเลย ทางนี้เลยครับ <laughs> ลึกสุดใจไปเลยนะ นี่ไง ไปเครื่องที่ปั่นเลยครับบ้านเล็กนะเครื่องต้องเลินกระทืบเครื่องด้วยนะครับ ยังไม่ได้กระทืบเครื่องเลย อุ้ยเครื่องนั้นเยอะมาก ปุ้ง กระทืบแรงคุ้มมากเลย ตรงนี้คนเจ็บนี่นะเฟิงหมินครับ จ้าเอ๋ ตายยากมีนะคนเนี้ย ไม่ได้ ได้อีกเครื่องหนึ่งเฉยเลยอ่ะ ไม่สนโอ้ยลงเร็วจังเลยอ่ะ ไม่เป็นไรครับมันขึ้นได้ทางเดียวยังไงก็ทันได้จิ้มแน่นอน2ที <laughs> เต็มไปหมดเลย วิ่งมาทางเดิมก็ลงไปที่เดิมแล้วกันนะ แขวนครับ เคลียร์ไม้ไปก่อนนะเครื่องไม่แน่ใจครับ แต่ที่แน่ๆเครื่องนู้นยังเครื่องนี้ยัง เฮ้ยเครื่องตรงนู้นไงเฟิงหมินครับ โอ้2คนเลยครับไม่ทันแล้วเสร็จ เอ้าได้กระทืบเฉยคุ้มอ่ะ ดีนะเปิดอันติวิ่งมา เฟิงยังไม่ยอมฮิว อยากได้เครื่องนี้หรอ ไปเปไม้ไป งกทำไม งกทำไมครับ ฮานาสี่ ปั่นขึ้นไหมลองดูนะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวกลับไปใช้เครื่องเดิมนะไม่เอาลงใต้ดินแล้วนะครับเอ๊ะหรือลงดีลงดีกว่าพี่เอิงขึ้นทันแน่ เปล่าวะไม่แน่ใจครับไม่ชัวร์ เอาเครื่องชัวร์กว่าครับแขวนข้างบนก็ได้ครับ เล่นกระทืบเครื่องแรงต้อง นี่ไง ให้ความสนใจกับเครื่องนิดนึงครับแล้วเราจะได้ตีคนเรื่อยๆง้างมาเลย ตรงนู้นพี่เอิงเห็นคนนะไกลๆนะครับฮิวละ เดี๋ยวพี่เอิงไปจิ้มต่อแขวนไปก่อนครับ โหเรียบร้อยเลย เรียกว่าเจ็บฟรี <laughs> เอาไงพ่อหนุ่ม ดึงไม่ได้นะเนี่ย <laughs> มา ไม่จำเป็นต้องไล่ก็ได้นะให้เขาวิ่งมาให้ตีฟรีดีกว่าครับ มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย เครื่องนั้นระเบิดอยู่เลยครับเครื่องสงสัยเครื่องใต้ดินดึงหลังครับโอ้ยไม่ได้ฮะ เนี่ยครับเรา มันเป็นอย่างเงี้ยเราเล่นอย่างงี้ก็ได้นะครับ ได้แขวนเรื่อยๆแล้วก็ไปกระทืบเครื่อง ข้างล่างไม่ได้ปั่นครับเดี๋ยวเดินมาดูเครื่องนี้นิดนึง เครื่องนี้ปั่นไปหน่อยอ่ะปล่อยเลยครับกลับไปดีกว่านะ ยังไงก็ปั่นไม่เสร็จหรอกครับมันไม่ขึ้นแน่นอนเพราะว่า เฟิงหมินดึงนะครับเฟิงหมินตายแล้วถ้าแบบเนี้ย เครื่องนู้นดับไปแล้วครับ มีไม้บ้านเล็กให้เฟิงเล่นนะ <laughs> ไม่ได้ไปตายยาก แต่ว่าตายแล้ว <laughs> ตายยากแต่ตายแล้วนะ แขวนแล้วเดินหาเครื่องครับอันติเลยก็ได้ เช็คเครื่องที่เรายังไม่ได้เช็คนะครับ นั่นไง อุ้ยโอ้โห ไม่เป็นไรครับได้กักไว้2เครื่องก็โอเคนะ ยังไม่ฮิวเลยนั่งปั่นนะ งั้นก็ล้มแน่ๆครับ เจ็บ3เคลียร์ไม้ไปเลยครับไม่เป็นไรค่อยไล่ใจเย็น เรา สบายอยู่แล้วตอนนี้ เดี๋ยวแขวนแล้วมากระทืบเครื่องนี้นะครับทีเนี้ย เขาไม่วนก็ตามเลยนะครับ ไม่ต้องกระทืบไม่เสียเวลานะ ต้องดูด้วยว่าถ้าเกิดคนเปไม้เราไม่มองวิ่งออกจากไม้เลยอ่ะเดินตามแบบนี้เลยครับกดตายยากไปแล้ว แต่ถ้าเขารอตรงไม้หรือเรารอวนที่เดิมนะครับก็ให้กระทืบไม้ไป ถ้าจะให้ดีเนี่ยเวลาเราล้มไม้แบบนี้เราอย่าวิ่งหนีนะครับให้เราวนที่เดิมก่อนจนกว่า killer จะกระทืบนะครับ เหมือนเขาจะลนไปสักหน่อยนะ แล้วเราค่อยกลับมาเคลียร์ไม้ทีหลังก็ได้ครับ ulti วิ่งหาเครื่อง เครื่องนู้นพังอยู่เลย ข้างล่างก็ยังไม่ได้ปั่น ตอนนี้คนคงไม่ปั่นแล้วครับ โอกาสรอดเป็นศูนย์แล้ว ถ้าไม่นับว่าเปิดประตูนะครับ เปิดประตูไม่ได้แน่นอน <laughs> วิ่งหาก่อนนะครับ วิ่งหาก่อน หาอีกคนนึงก่อน ค่อยไล่ โอเคเจอแล้วครับ ไม้ไม่มี กันหน้าต่าง ไม้ตรงนั้นไม่มีแล้วครับ ล้มในนี้แหละ มาล้มข้างล่างนี้ช่วยยากมากนะ เพราะว่ามันขึ้นได้ทางเดียวครับ นอกจากใต้ดินจะลึกแล้วเรายังขึ้นได้ทางเดียวอีกก็คือตรงนี้นะครับ ขึ้นทางอื่นไม่ได้แล้ว เราไปยืนรอข้างบนได้เลยอะครับ พี่องว่าไม่มาช่วย ไม่กล้ามาแน่ครับ เอาไม่ใช่ไม่กล้ามา คนตายแล้ว เวรกรรม มันเป็นเฟลิกซ์เหมือนกันอ่ะ พี่องไม่รู้ว่าพี่องแขวนใครไปแล้วบ้างไงครับ คนน่าจะรอดนะเนี่ย ไม่เจอ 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 โอ้วิ่งได้น้อยเหลือเกิน นี่เพียงเอาเพิ่มระยะวิ่งมาแล้วนะ ไว้เจอคนครับ โหวิ่งหาหลุมยาวเลย หลุมอยู่ฝั่งนู้นน่ะเพื่อน โอ้หูฟังทำด้วยอะไรอ่ะ หูฟังทำด้วยอะไรเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงหลุมไม่เจอ ไม่มีหลุมอยู่บ้านเล็ก ตายละแย่เลยครับ ไม่รอดแน่นอน ไม่มีทั้งไม้ไม่มีทั้งหลุมเลยเพื่อน ให้เนี่ยเวลาเขาวิ่งขอบ map อย่างนี้เราวิ่งมานี่เลยนะครับไม่ต้องไปวิ่งตามตูดเขา เข้าใจไหม เวลาเล่น killer ครับสมมุติว่าเขาวิ่งออกรอบกว้างให้เราวิ่งเข้ารอบในอะครับเนี่ยคือเขาวิ่งไปตรงนู้นอะแล้วเรารู้ว่าไม่มีไม้ถ้าเราจำได้ <laughs> ไม่ต้องไปวิ่งตามครับเราวิ่งมานี่เลยมารอเลยยังไงเขาต้องกลับมานี่ครับมารอเลยถ้าเขาวนกลับเราก็ยื้อกลับมานี่นะครับก็คือเป็นการต้อนคนเข้ามุมนะ เซอร์จะไปไหนไม่ได้เลยครับ <laughs> คนไทยครับป่ะ ช่างเหอะอุ้มมาขนาดนี้แล้วก็ bye bye เลยแล้วกัน อรุณสวัสดิ์ทุกคนเราตื่นแล้วอรุณสวัสดิ์น้องลมครับยินดีต้อนรับน้องลมด้วยนะสวัสดีครับขอบคุณ live stream รอบดึกจากน้องพลอยแล้วก็น้องลมด้วยน้องนาวสวัสดีครับมาดึกอีกแล้วนาว